สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องชีวิตพืชค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถอธิบายส่วนประกอบของพืชได้ 2. นักเรียนสามารถอธิบายหน้าที่ของพืชได้ นักเรียนรู้จักพืชกันไหมคะ เราสามารถเห็นพืชในชีวิตประจำวันได้มากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชที่เป็นไม้ดอกไม้ประดับ หรือพืชที่เป็นอาหารให้กับเรา แล้วนักเรียนล่ะคะ รู้จักพืชอะไรบ้าง พืชนะคะคือสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองได้ แต่จะสร้างอาหารเองได้อย่างไร ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ พืชนะคะกว่าจะเติบโตได้จะต้องอาศัยส่วนประกอบของพืชในส่วนต่างๆ ช่วยกันทำหน้าที่ เพื่อให้พืชเจริญเติบโตและขยายพันธุ์ต่อไปได้ นักเรียนสังเกตจากรูปภาพที่ครูให้ดูสิคะ ว่าพืชมีส่วนประกอบอะไรบ้าง เมื่อนักเรียนดูนักเรียนสามารถเอาไปตอบคำถามในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ ต่อไปครูจะมาอธิบายว่าส่วนประกอบต่างๆของพืชทำหน้าที่อะไรบ้าง เริ่มที่หน้าที่ของส่วนประกอบแรกของพืชนะคะ 1. รากทำหน้าที่พยุงลำต้น ดูดน้ำและแร่ธาตุเปรียบได้กับขาของคน ซึ่งน้ำและแร่ธาตุต่างๆที่รากดูดขึ้นมานะคะ ก็มาจากในดิน ในดินก็มีแร่ธาตุและสารอาหารมากมาย ที่ต้นไม้นำไปใช้ในการเจริญเติบโต เมื่อรากดูดน้ำและแร่ธาตุในดิน ก็จะนำไปสู่ส่วนถัดไปก็คือลำต้น ลำต้นก็จะทำหน้าที่ลำเลียงอาหาร แร่ธาตุ น้ำไปเลี้ยงส่วนต่างๆ เปรียบได้กับลำตัวของคน เรามาดูกันนะคะว่าลำต้นส่งสารอาหารไปเลี้ยงส่วนใดบ้าง นั่นก็คือกิ่งนั่นเองค่ะ กิ่งทำหน้าที่เป็นที่ยึดเกาะของใบ และกิ่งยังเป็นบ้านของนกและสัตว์อื่นๆอีกด้วยค่ะ ต่อไปก็คือใบ ใบทำหน้าที่ปรุงอาหารเปรียบได้กับปากของคน ใบจะนำน้ำและแร่ธาตุที่ได้จากลำต้นมาปรุงเป็นอาหาร และใช้แสงอาทิตย์ในการสร้างคลอโรฟิลล์ทำให้เราเห็นใบเป็นสีเขียว และเจริญเติบโตค่ะ ต่อไปเป็นดอก ดอกทำหน้าที่เป็นอวัยวะสืบพันธุ์ของพืช เพราะในดอกมีเกสรเพศผู้และเพศเมีย เมื่อเกสรเพศผู้และเพศเมียผสมกัน จะทำให้เกิดผลที่เราเห็นได้จากผักหรือผลไม้นั่นเองค่ะ ซึ่งผลก็ทำหน้าที่เป็นเปลือกหุ้มเมล็ด ดังนั้นเวลาที่เรากินผักหรือผลไม้บางชนิด เราจะพบเมล็ดอยู่ข้างใน และเมล็ดทำหน้าที่ขยายพันธุ์ เราจึงสามารถนำเมล็ดที่อยู่ในผลไปปลูกเพื่อให้เกิดเป็นพืชต้นใหม่ได้ค่ะ แล้วนักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่า ต้นไม้บางชนิดไม่มีผล ไม่มีเมล็ด แล้วสามารถขยายพันธุ์ให้เกิดต้นใหม่ได้อย่างไร สิ่งที่ทำให้พืชเหล่านั้นขยายพันธุ์ได้ก็คือสปอร์นั่นเองค่ะ ซึ่งสปอร์ก็ทำหน้าที่ขยายพันธุ์ เช่นเดียวกับดอกและเมล็ด ซึ่งพืชบางชนิด ถ้านักเรียนไปพลิกใบของมัน นักเรียนจะพบว่ามันจะมีขนสีดำๆอยู่ที่ข้างหลังใบ สิ่งนั้นเราเรียกว่าสปอร์ สปอร์หลุดออกจากใบปลิวไปตามลม หรือมีสัตว์ที่ทำให้มันเคลื่อนที่ เมื่อสปอร์ตกลงดินและอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์ ก็จะทำให้เกิดเป็นพืชต้นใหม่ได้ค่ะ ซึ่งจะเกิดในเห็ดราและสาหร่ายสีเขียวด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูส่วนประกอบของดอกกันนะคะว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง และทำให้เกิดเป็นผลได้อย่างไร มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยนะคะ กลีบดอกทำหน้าที่ในการล่อแมลง สีของกลีบดอกที่สวยงามจะทำให้แมลงอยากจะผสมเกสรค่ะ ต่อไปนะคะคือเกสร เกสรก็ทำหน้าที่ในการผสมพันธุ์ ซึ่งจากในรูปภาพนักเรียนจะสังเกตเกสรได้จากแท่งสีเหลืองๆ2แท่งค่ะ ซึ่งเกสรก็จะแบ่งออกเป็นตัวผู้และตัวเมีย นักเรียนสังเกตที่ลูกศรสีดำที่ครูชี้ไว้นะคะ เกสรตัวเมียจะประกอบด้วย ยอดเกสรเพศเมีย ซึ่งจะอยู่ด้านบนสุดนะคะ ด้านเกสรเพศเมียจะคล้ายๆกับลำต้นของต้นไม้ และลูกศรด้านล่างสุดก็ชี้ไปที่รังไข่ที่มีออวุลสีขาวอยู่ด้านในค่ะ ต่อไปเป็นเกสรตัวผู้ นักเรียนสังเกตที่ลูกศรที่ครูชี้ไว้นะคะ เกสรตัวผู้จะประกอบด้วยอับเรณู และก้านของอับเรณู และในส่วนสุดท้ายก็คือกลีบเลี้ยง กลีบเลี้ยงทำหน้าที่ป้องกันดอกที่ยังตูม เพื่อป้องกันการระเหยของน้ำ และป้องกันแมลงและศัตรูพืช บางครั้งเราก็จะเรียกว่าฐานดอกนะคะ ต่อไปครูก็จะมีคลิปให้นักเรียนดู ว่าจากดอกจะกลายเป็นผลและเมล็ดได้อย่างไร ที่นักเรียนเห็นเป็นเม็ดสีน้ำตาลก็คืออับเรณูนะคะ เมื่ออับเรณูถ่ายละอองเรณูไปถึงยอดของเกสรตัวเมีย เรณูจะงอกยาวขึ้นเรื่อยๆ จนไปถึงรังไข่ และเข้าไปภายในรังไข่ จนเกิดกระบวนการปฏิสนธิ หลังจากการปฏิสนธิแล้ว รังไข่จะพัฒนาไปเป็นผล ส่วนโอวูลจะพัฒนาไปเป็นเมล็ดค่ะ และจะเกิดเป็นพืชผลอย่างที่เรารับประทานค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับความรู้เรื่องของชีวิตพืช ทั้งส่วนประกอบของพืช และส่วนประกอบของดอก การเกิดเมล็ดและการเกิดผล สำหรับคลิปนี้ครูขอฝากภาระงาน แบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ ใบงานที่ 1-11 ครูก็ขอจบการเรียนการสอนเรื่องชีวิตพืชแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ